สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายเลยเด้อบานนี่เด้อ จัดคลิปรอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ช่องนี้คือช่องอะไรมีใครรู้บ้างนะคะ ช่องนี้ก็ ช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยนะคะเนาะ เป็นช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยเนาะ อัน เป็นตัวเลขนำโชคเนาะค่ะพี่น้องเขาเรียกว่าตัวเลขนำโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคเมื่อวานนี้ เข้าได้ค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็เข้านะ เมื่อวานนี้เข้ากี่ตัวเอ๊ะจะคือว่าเข้า5ตัวเดี๋ยวดูสมุดก่อนจำไม่ได้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ดูสมุดก่อน เมื่อวานจำได้ว่าเข้า5ตัวนะคะแต่ก็ต้องดูก่อนเพราะว่า เมื่อวานนี้ตัวเลขนำโชคเข้าไปทั้งหมด5ตัวนะคะมีอะไรบ้าง8 5 7 1 4 8 5 7 1 4พี่น้องเอ้ยเข้าหมดทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็วันเมื่อวานนี้นั่น18 <coughs> โอ้ยเสียงแหบ1881ค่ะพี่น้องเข้ากับฮานอยพิเศษเจาะตรงๆเลยนะคะเจาะไปเลย <coughs> ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะพี่น้องมีใครตามมาบ้างมีใครตามมาบ้าง มีใครหายหน้าหายตาที่ไม่ตามมาก็มีนะนี่แต่ว่าก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่ตามมานะคะคนที่ยังไม่ตามมาก็อาจจะติดธุระอยู่ถ้าเสร็จธุระแล้วให้ตามมานะในช่องไอ้ สุภลักษณ์นิยายเรื่องเล่าเนาะค่ะเนาะ อ้าวไม่ใช่หลังจากมาจากช่องสุภลักษณ์นิยายเรื่องเล่าแล้วเราก็มาต่อช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยเพราะว่าเราจะเอาตัวเลขของไอ้นำโชคนะคะทั้งหมดมี5ตัวนะตัวเลขนำโชคมีทั้งหมด5ตัวเพราะว่าจะเอาตัวเนี้ยไปดูเทียบกับคู่ต่างๆอื่นๆเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเบิ้งนะคะว่าเราสิจับคู่ตัวใดเป็นคู่ตัวใดนะคะ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มักม่วงแหม มักม่วงสุก ใกล้สิหมดต้นแล้วพี่น้องแต่ก็ยังเหลืออยู่ค่ะนี่ ก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ โอ้ยอยากบักม่วงเฮิมไหม วันนี้ เดี๋ยวพี่น้องขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่ง ขอแชร์ก่อนนะคะ อากาศดีๆมื้อนี้เหมือนฝนจะตกพี่น้อง เมื่อวานมีใครเอาตัวเลขนำโชคไป จับคู่วิ่งลูดไหมคะ เมื่อวานมีใครเอาตัวเลขนำโชคไปจับคู่วิ่งลูดไหม เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดจะมาบอกเด้อเดี๋ยวไปต้อยบักม่วงก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้อยบักม่วงก่อนพี่น้องเดี๋ยวต่อยมะม่วงก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาบอกตัวเลข มีหลายอยู่ค่ะพี่น้อง อยู่ข้างบน เยอะ เดี๋ยวมาบอกตัวเลขนำโชคแฟนคลับก่อนนะจ๊ะ ไปต่อยบักม่วง ต่อยบักม่วงมาหัน โอ้ยจะพูดก็ไม่พูดลีลาจังเลย <laughs> บ่ได้ลีลาเด้อพี่น้องนะคะ ไม่ได้ลีลานะคะ ก็บอกแล้วจะทำคลิปให้มันอย่างต่ำให้ถึง10 นาทีนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ยืดเวลาไปอยู่นั่นแหละนะคะ ขอบคุณมากสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจะบอกตอนนี้แหละนะคะสำหรับตัวเลขนำโชคนะคะ แล้วก็มี6คู่เด่นด้วยเด้อ เลขนำโชคแล้วก็อันตัวเลขนำโชคอันนี้มันเป็น ตัวเลขอันวันพร้อมนะคะ ประจำวันเมื่อนี้สำหรับวันที่โชคดีก็จะได้ตัวเลขนำโชคไปนะคะ วันนี้เราให้ตัวเลขนำโชคไปทั้งหมด5ตัวนะคะเนาะ ตัวเลขที่ได้มาก็คือ 1 6 0 5 9 นะคะ 1 6 0 5 9 นะคะ แล้วก็6คู่เด่น 6คู่เด่นมีตัวไหนบ้าง วันนี้มี 1 6 5 1 แล้วก็ 6 5 5 9 6 9 แล้วก็ 90 นะคะ 1 6 5 1 5 9 6 9 แล้วก็ 90 นะคะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้องบางแน่ขนาดไปต้อยบะม่วงกลับมายังไม่ฮอด10 นาทีเลยเนาะ ยังไม่ถึง10 นาทีเลยนี่ เป็นกำลังใจให้สุขุทุกคนนะคะสำหรับใครที่ มีดวงมีโชค โชคลาภมันก็ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเด้อไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเราตอนไหน มันจะไปตอนไหน มันจะมาตอนไหน เราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะก็ไม่อาจจะรู้ได้นะคะ ก็ อยากให้ทุกท่านโชคดีเหมือนทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเฮากับบ่ฮู้เนาะตัวเลขที่แอดให้ไปกับ เป็นตัวเลขซื่อๆค่ะพี่น้องเป็นแค่ ตัวเลขที่ทำออกมาเป็นแนวทางนะคะ ไม่ได้ฟันธงนะคะ ไม่ได้ฟันธงเป๊ะๆผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ก็มีหลายคนอยู่ก็ว่าพูดมากพูดเยอะ โอ้ยไม่พูดมากพูดเยอะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ต้องพูดให้ครบ10 นาทีนะคะ อย่างต่ำต้องครบ10 นาทีเนาะ โอเค ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคนที่มาให้กำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อย วันนี้จะออกไปธุระนี่ วันนี้จะออกไปธุระ เหนื่อยแล้ว จะไปหาน้อง ว่าจะไปหาน้องเฟรนด้วยนะคะ เดี๋ยวดูก่อน วันนี้ต้องไปแน่นอน เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 12 นัดกับตาไว้วันที่ 12 ค่ะว่าสิไปเนาะ แต่ว่าภารกิจหลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวนี้สิไปหาเฮ็ดภารกิจให้แล้วซะก่อนเนาะ ภารกิจเยอะ โอเคนะ โอเคนะคะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คือเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีสุผู้สุคนนะคะ บ๊ายบาย ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ จุ๊บๆ ค่ะ